อ่ะ thank you นะ คู่เสร็จแล้ว อ่ะฝากไลฟ์หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะใช้กล้องถือกล้อง
โอเคได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน 1,000 ยา แว ตอนนี้เราอยู่ที่สตูจำลองนะคะ ดูกล้ามพี่แนนโอ้ว้าว สวยมากนะ เราจะให้ดูมือ สวยมาก คือเขาโชว์กล้ามไงเขาสวย เออ เนี่ย สวยไง เมื่อกี้เนี้ย อุ้ย <laughs> เมื่อกี้นี้ทำไมกล้ามใหญ่จังเลยอ่ะ อุ้ยดูดิ อุ้ยดูดิ
เดี๋ยวตัวเองก็เจอแซว
เอ้ยทิฟฟี่คาวาอิมากเลยอ่ะ อะไรนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วว่าความปังแบบสับแบบใหม่นะกล้ามพี่แนนป้า
สับหรือต้องมีท่า
เนี่ยขอนะคะ ถ้าสับขอซ่าจะสับหน่อย ถ้าในบอกคิวนะ เออถ้าเบะด้วยเหรอ นะชึบชึบชึบ เนี่ย เออถ้าบอกได้นะไม่น่ารักเนาะ ดูสิดูสิสวยอะค่ะแคปรูปนี้แคปไปเลยนะคะ สวยมาก แคปไปเลยปังๆน่ารักเห็นไหมโอ้โห
สามสาว เลิศไม่ไหว เพียวขึ้นไปแล้วนะคะ เพียวกับประวานขึ้นไปก่อนแล้ว ถ่าย โฟโต้บังคับไปแล้ว สนุกสนานกับการถ่ายภาพไป ช่างภาพเขาขำใหญ่เลยอ่ะ